จับเอาอะไรแดดจับเอาใบยา
ครับนี่เป็นวิธีการเข้ากำยาสูบนะครับ ซึ่งหลังจากผลผลิต ได้แห้งแล้วก็มาทำการเข้ากำ เพื่อนำไปขายนะครับ นี่มันยาอะไรครับเนี่ย
ยาแห้งต้น
ยาแห้งต้น
อ๋อ ถึงว่ามันเป็นลายจุดๆนะเนาะ
มันตุ๊บทั้งถีเลยไง
เหรอ
มันก็อะไรงั้นเนาะ
แต่จุดทั้ง
เออ
แต่ก็
ทั้งมดต้นมดตอ
อ๋อไม่ใช่เป็นแค่ตีนดินแล้ว
ยายอดก็เป็น
อืม
ตาพี่เอก
นะ